สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาดูบุคคล 5 แบบนะที่ไม่ควรรับเข้าทีมขายเลย เอาไปประยุกต์ใช้กับตำแหน่งอื่นหรือว่าแผนกอื่นก็ได้นะครับ เพราะว่า 5 ประเภทนี้เนี่ยต้องรีบกำจัดอย่างเร็วที่สุดนะครับ คนแรกนะครับ คือคนที่ทัศนคติ ด้านการขายเนี่ย toxic กับ ไม่อยากรวย ต้องบอกว่าผมเจอคนประเภทนี้มาเยอะมากนะครับ คนไม่อยากรวยเป็นเซลล์ทำงานได้ไหม มันก็ทำได้นะครับ แต่ว่าเขาจะทำงานแบบไม่ได้มีความทะเยอทะยาน ไม่ได้มีเป้าหมายนึกออกไหม แล้วอาชีพเซลล์อ่ะ มันเป็นอาชีพที่แบบเราอยากให้ใครก็ตามเนี่ย คือมีความทะเยอทะยาน อยากจะทำมากได้มาก อยากจะทำค่าคอมมิชชั่น จะทำเป้าหมายการเป็น top sales ให้สำเร็จ เพราะงั้นถ้าเซลล์ขาดความกระหายเนี่ยบอกเลยว่าทีมคุณจะเจอเซลล์ที่มีความ toxic แน่นอน นะครับ ซึ่งก็หมายความว่า เซลล์เนี่ยก็จะมองว่าการทำงานคือให้มันได้ถึง 100% อะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงไป มันได้เท่านั้นจริงๆนะ อย่าว่าแต่ไปรับตำแหน่งหรือการเลื่อนขั้นเลยครับ คนพวกนี้เนี่ยจะชอบมากในการแบบเขาเรียกเป็น Key Account Manager นะ ถือว่าเป็นตำแหน่งนักขายในฝันเนี่ย คือมันอย่างงี้ ไม่ได้บอกว่า Key Account Manager ไม่เก่งนะ แต่ Key Account Manager ที่อยู่ในตำแหน่งเดิมนานๆเนี่ย ผมเห็นนักขายหลายคนมากนะครับ อยู่เกิน 5 ปีเนี่ย แล้วก็เป็น Key Account Manager เนี่ย คือด้วยคำว่า Manager มันไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นผู้จัดการทีมนะ แต่คุณเนี่ยจะมีสิทธิ์ในการดูลูกค้าขาประจำของบริษัทเนี่ย ที่แบบเป็นท่อน้ำเลี้ยงใหญ่อะ ซึ่งความชิลนะของ Key Account Manager คือถ้าความสัมพันธ์มันดีนะครับ การส่งมอบงานการขายเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรก่อนหน้าเนี้ย มันไม่มีเหตุผลเลยที่ลูกค้าไม่ซื้อซ้ำ ถูกไหมมันเป็นแต้มบุญที่อาจจะทำกันมานานตั้งแต่บริษัทแบบเจ้าของไปขายเองเนี่ย คือคุณก็เข้ามาดูแลไง ทีนี้คุณก็รับตัวเลขเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ KPI ส่วนใหญ่ Key Account Manager เนี่ยคือไม่ได้ต้องหาลูกค้าใหม่นั่นแหละ พอไม่ต้องหาใหม่อ่ะมันเป็นยังไง ก็ ว่างๆก็ไปหาลูกค้าเก่าเนี่ย คือยอดมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นบ้าง หรือว่ามันก็เท่าเดิมอ่ะ แย่หน่อยก็อาจจะซื้อน้อยลงใช่ไหม คือเซลล์ไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่าการแบบไปเฝ้าฐาน หรือว่าไป ดูแลลูกค้าหน้าเดิมๆมันไม่ใช่ความเป็นเซลล์ขนาดแท้ถูกไหม นะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า เรามีลูกน้องที่เริ่มจะไม่มีความทะเยอทะยานเนี่ย คุณจะต้องบีบเขาด้วย KPI นั่นเองนะครับ หรือถ้ามันสามารถ reorganization ได้เนี่ย ผมว่าเอานักขายหน้าใหม่ที่มีความกระหายสูงเนี่ย อาจจะไม่ได้ทำงานเนียนแนบสนิทหรือความสัมพันธ์เนี่ยดีเยี่ยมตั้งแต่แรก แต่มันสร้างได้อยู่แล้วครับความสัมพันธ์เนี่ย ไปเสนอหน้าบ่อยๆทำงานให้มันฉับไวเฉียบขาดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสนิทขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ย คนที่ไม่ได้อยากรวยนะ กับคนที่ toxic เนี่ยหมายความว่า ลบไปหมดอ่ะมึงลบไปหมดสินค้าไม่ดีคู่แข่งดีกว่าของเราขายยาก หรือบ่นแม่งทุกเรื่องเลยเกี่ยวกับเซลล์อย่างเงี้ยพวกนี้นี่อันตรายมากนะครับเพราะว่าเขาก็จะไปปั่น ลูกน้องหรือว่าทีมงานเพื่อนร่วมงานจากกลุ่มเล็กๆก่อน ปั่นไปมากเข้ามากเข้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมงานเขาดันเชื่อขึ้นมาครับมันจะทำให้รวมๆของเซลล์อ่ะประสิทธิภาพตกลงเพราะว่าขาดความเชื่อมั่นนึกออกไหมเพราะงั้นถ้าจับสัญญาณได้เนี่ยต้องรีบกำจัดก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายหรือการลดบทบาทหรือว่า คืออาจจะถึงขั้นว่าต้องบีบให้ออกนะ ดังนั้นกลุ่มแรกนะครับเจอได้ต้องตัดครับคน toxic กับคน ไม่อยากรวย ไม่มีความทะเยอทะยานนะครับ กลุ่มคนที่2ครับ คือคนที่มันยึดติดแต่อะไรเดิมๆนึกออกไหมยึดติดแต่วิธีการขายแบบเดิมๆคิดว่า work หรือว่ามีประสบการณ์ที่ก่อนหน้านี้ประสบความสำเร็จ ปัญหาใหญ่ของคนกลุ่มนี้คือเขาจะไม่ยอมเปลี่ยนการทำงานหรือวิธีการ เอาแค่อย่างถ้าเซลล์ยุคเก่าเนี่ยก็จะยึดติดเรื่องโคคอบ้างเรื่องแบบ ไปมาลาไหว้หรือว่าอะไรที่มันเป็นกิจกรรมนอกสนามอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ใช้โซเชียลมีเดียในการหาลูกค้าใหม่ เชื่อเปล่าว่าเซลล์ส่วนใหญ่อะ LinkedIn ไม่เคยเล่นคือมีโปรไฟล์นะแต่แบบไม่รู้ว่าจะเอาไปคุยกับลูกค้ายังไงไม่คือแม่งไม่ทำด้วยซ้ำอะ แล้วยิ่งถ้าเป็น key account ไม่ต้องพูดถึงนะครับคือแม่งไม่ใช้เลย ก็คือยึดติดกับวิธีการเดิมๆอย่างเงี้ย LinkedIn อะไรยังใช้ไม่เป็นเลยอะใช้โซเชียลมีเดียไม่ได้ไม่คล่องเนี่ย พอเจอเด็กนักขาย Gen Z อะที่เขาคล่องพวกเทคโนโลยีพวกนี้มากอะ ไม่มีทางสู้ได้นะครับอย่างผมตอนเป็น Gen Y เนี่ยผมชนะเซลล์ Gen X ได้เพราะว่าผมไวด้าน LinkedIn กับโซเชียลมีเดียเนี่ยแหละ ผมกล้าพอที่จะไปคุยกับ C level นะครับทั้งที่อายุผมเนี่ย คือ20 ปลายๆเองอะ ซึ่งไม่มีรุ่นพี่ที่ไหนกล้าทำนะไอ้วิธีแบบเนี้ย เพราะว่าเขามองว่ามันเดี๋ยวมันจะคือเขาอ้างแม่งเยอะทั้งที่ยังไม่เคยทำอะว่าเดี๋ยวมันจะเฮ้ยดูข้ามขั้นหรือเปล่ามันดูไม่สุภาพไหมแม่งไม่จริงเลยนะครับไม่มีทางเลยถ้าเราทักอย่างสุภาพเราแนะนำตัวแบบมืออาชีพอะ ทุกคนเขาโอเพนหมดแหละครับ ซึ่งไอ้วิธีการอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีตำราด้วยเห็นไหม วิธีการเก่าๆเดิมๆเซลล์ที่ยึดติดกับเรื่องอะไรแบบเนี้ยส่วนใหญ่อะนะเท่าที่สัมผัสมาจะเป็นเซลล์ที่อายุพอสมควรละ คือต้องดูว่านายเขาเนี่ยยุคก่อนเขาเป็นใครเช่น Baby Boom สอนเนี่ยมันจะต้องเน้น relationship เป็นพิเศษเพราะมันไม่มีโซเชียลเลย Gen X สอนก็คล้ายๆกันนะครับแต่ถ้า Gen Y ลงมาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ควรจะรับนักขายที่ตอนสัมภาษณ์อย่างเงี้ย มีวิธีการขายที่ ทันสมัยนะครับใช้เครื่องมือเป็นอย่างเงี้ยคือคนกลุ่มนี้ควรเอามานะครับ เพราะว่าถ้าคนยึดติดเนี่ย สมมุติเรามีสินค้าใหม่ เรามี solution ใหม่ๆ ให้เขาขายอ่ะ แม่งก็ไม่ทำอีกนึกภาพไหม อ้างนู่นอ้างนี่คือ ยึดติดแต่อะไรแบบเดิมๆ ก็จะมีแนวโน้มว่าขายแต่ของที่ขายง่าย อะไรใหม่ๆ แม่งก็ไม่ปรับตัวอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้ทีมหรือว่าตัววัฒนธรรมองค์กรอ่ะคือมันแย่ลงนะครับ เพราะว่าไอคนที่ทำแทบตายตาเหลือกเนี่ยก็รู้สึกว่าอ่ะแล้วทำไมไอคนที่อยู่มาก่อนมึงไม่ทำวะ เพราะว่าไอเนี่ยมันยึดติดแต่เรื่องเดิมๆนะครับ เพราะงั้นบุคคลประเภทที่2เนี่ยเจอได้ไม่ควรจะเอาไว้นะครับ กลุ่มคนที่3ครับ ก็คือไอ้พวกที่ชอบพลิ้วไปวันๆนะครับ แต่แม่งไม่ลงมือทำนึกภาพไหม คนกลุ่มนี้ อันตรายตรงที่ไอเดียแม่งบรรเจิดมากนะครับ จับแพะชนแกะ report present อะไรอย่างเงี้ย ดูเหมือนว่ามันจะเข้าท่ามีแผนการนะ คนกลุ่มนี้ถ้าไปเป็น sales manager เนี่ยจะเป็นคนที่โอ้โหทฤษฎีมึงแม่นมาก แต่ในทางปฏิบัติแล้วกันครับ อย่างเช่นโอเคไปเรียนเซลล์มาว่าโอ้โหมันจะต้อง present แบบนี้มันจะต้องใช้เทคนิคนี้นี่นี่แต่ประเด็นคือมึงไม่เคยทำให้ลูกน้องดูเลยอะ เพราะว่าแม่งมึงไม่เคยทำไงแต่ทำไม่ได้อะ คนพวกนี้มันก็จะอาศัยวิธีการเอาตัวรอดไปวันๆนึกออกไหมก็จะพลิ้วหลบไปหลบมาสรุปคือpresent เนี่ยฟังดูดีนะโน้มน้าวคนอื่นได้แม้กระทั่งนายใหญ่ก็โน้มน้าวได้แต่พอถ้าปฏิบัติจริงแม่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับซึ่งถ้าของจริงเนี่ยพูดอะไรได้มันต้องทำให้ดูด้วยถูกไหมคนกลุ่มนี้เนี่ยอันตรายตั้งแต่เป็นลูกน้องเลยเป็นลูกน้องมันก็จะจอมวางแผนเลยจอมเสนอโปรเจกต์แต่แม่งไม่ทำ ทำไม่เป็น หรือทำไม่เก่งอย่างเงี้ย ถ้าได้เป็นนายคนนะคนกลุ่มนี้แม่งอันตรายมากนะครับเพราะว่ามีแนวโน้มว่าจะสอนลูกน้องเนี่ยยากมาก ไอ้คนกลุ่มที่แล้วก็เหมือนกันนะก็คือคนที่ ยึดติดแต่วิธีการเดิมๆอย่างเงี้ยคนพวกนี้ถ้าเป็นไปนายคนเนี่ย ลูกน้องมีไอเดียอะไรที่สดใหม่นะคนพวกนี้จะปิดลับแล้วก็ไม่ค่อยแบบเห็นด้วยไอ้คนรุ่นใหม่แม่งอยู่ด้วยแล้วก็หนีหมดอ่ะยิ่งคนรุ่นใหม่เก่งๆนะสัมผัสได้ว่านายคนนี้มันไม่เข้าท่าแล้วอ่ะแป๊บเดียวก็ออกแล้วครับ นะ บุคคลกลุ่มที่4ครับคือคนที่มันไม่ซื่อสัตย์นะครับคนที่มันเหลี่ยมเยอะทริกกี้เจ้าเล่ห์อะไรพวกเนี้ย คือคำว่างานขายอ่ะมันเป็นงานที่จะต้องใช้ความจริงใจอยู่แล้วอ่ะ นะครับเพราะว่าคนที่มันดูทรงแล้วมึงมีแต่เรื่องเหลี่ยมๆเรื่องแบบ เอาแต่ตัวเองว่าเนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยมีโอกาสมากนะครับที่จะโกงคนอื่นได้ โกงกูเนี่ยแหละถูกไหมโกงบริษัทเนี่ย ดูแล้ว ไม่น่าเชื่อถือคือขอแค่ว่าถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับไล่ออกสถานเดียวเนาะ อันนี้มันก็จะมีตั้งแต่เรื่องใต้โต๊ะบ้างเรื่องเบิกเอาง่ายๆถ้าเซลล์อ่ะดูง่ายๆเลย อย่างเช่นการเบิกอ่ะเบิกจ่ายเฮ้ยมึงไปเบิกที่ไหนวะมึงเบิกบิลเปิดเกินมึงไปกินข้าวกับลูกค้าอะไรแบบเฮ้ยดูค่าใช้จ่ายมันเวอร์ หรือว่าแบบ ทำอะไรหลายๆอย่างอ่ะเปิดเมมเงี้ยมันมีนะแบบไปเปิดเมม เลี้ยงลูกค้า ไอ้ครั้งแรกอ่ะก็คือกินกับลูกค้าเนี่ยแหละอ่ะไม่ว่ากันเพราะว่าเป็นเรื่องงานไอ้ครั้งที่สองเนี่ยมึงไปกินกันเองอย่างเงี้ย คือหรือค่าน้ำมันอย่างเงี้ยไม่ได้ไปจริงแต่ว่าเบิกเต็มอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยมันคือคนที่แบบมันคบไม่ได้แล้วนะครับ เป็นลูกน้องก็แบบดูแล้วมันงูพิษชัดๆอ่ะอันตรายมากนะครับถ้าเจอได้ก็รีบกำจัดนะครับ กลุ่มคนสุดท้ายครับก็คือคนที่ไม่ได้รักงานขายเนี่ยแหละ หมายความว่าไงนะโดยเฉพาะคนมีประสบการณ์เนี่ย คือไม่ได้ชอบขายจริงๆมาทำก็เพราะว่า มันเป็นงานที่อาจจะมีคนให้โอกาสแล้วก็ทำอ่ะ ไม่ได้ว่าจากใจจริงนะครับไม่ได้ชอบในเรื่องการช่วยเหลือลูกค้าการพบปะหรือว่าการเจอคนใหม่ๆอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็มีอยู่พอสมควรนะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับคนที่เป็นเซลล์เนี่ย มันก็คล้ายๆกับไอ้บุคคลที่หนึ่งอ่ะคือมันไม่ได้อยากรวยอย่างเงี้ย มันก็เลยจะกลายเป็นไอ้พวกคนที่ทำไปวันๆนะครับผลก็คือ ไม่ได้มีประสิทธิภาพหรือว่า เรื่องของความตั้งใจทำงานสูงเท่าไหร่ และที่สำคัญก็คือมันก็จะไปถ่วงคนในทีมด้วยนะครับไม่ให้แบบ คิดในเรื่องของความก้าวหน้าหรือความทะเยอทะยานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็5ประเภทนี้แหละที่ผมมองว่าเจอได้จับได้เนี่ยต้องจัดการนะครับอย่าปล่อยให้แบบอยู่ในองค์กรหรือว่าอยู่ในทีมขายคุณนานๆนะครับไม่งั้นเนี่ย เฟลแน่นอนนะ แล้วเดี๋ยวพบกับคอนเทนต์คุณนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ